ที่ฝนซาเนี่ยจะได้เร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลก่อนที่ฝนระลอกใหม่จะมาคือหลังจากวันที่
ค่ะ
4 นี้ ปัตตานียังคงเป็นพื้นที่รับน้ำอยู่นะครับตอนนี้ตั้งแต่ยะลานราธิวาสมุ่งสู่ปัตตานีแม่น้ำทั้งสองสายนะครับตอนนี้มาแรงและต่อเนื่องคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูภาพหน่อย ภาพล่าสุดนี่นะครับทีมข่าวในจังหวัดปัตตานี ระดับน้ำเป็นไงฮะคุณผู้ชม
สูงอยู่เลยอ่ะ
อกเลยนี่
ค่ะ
ท่วมขึ้นถึงอกและน้ำมันไหลเชี่ยวมากนี่คือในเมืองนะครับ ชุมชนวังเก่าบริเวณถนนหลังวังเนี่ยมีกว่า300หลังคาเรือนได้รับผลกระทบนะฮะสูงประมาณสัก80เซนถึง100เซนได้บางจุดนู่นขึ้นไปอีกเท่าตัว200เมตร200เซนต้องใช้เรือในการเข้าออกครับ ลำบากฮะคนใช้ชีวิตแบบนี้ ส่วนบ้านเรือนที่มีเพียงชั้นเดียวนี่อยู่ไม่ได้อยู่แล้วครับก็ต้องไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวบริเวณโรงเรียนเทศบาล1เช่นเดียวกับชุมชนริมคลองตำบลจบังติกออำเภอเมืองนะฮะอันนี้อยู่ติดแม่น้ำเลยแม่น้ำปัตตานี มีอยู่ประมาณสัก300ครัวเรือน หนักหน่วงครับท่วมเมตรถึง2เมตรหลายหลังไม่สามารถอาศัยได้อพยพเช่นเดียวกันบางหลังก็ต้องขึ้นไปอยู่บนชั้น2นะฮะ ทีนี้มีส่วนหนึ่งเนี่ย ไม่สามารถใช้เรือเข้าออกจากชุมชนได้เพราะบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำปัตตานีและน้ำมาไหลแรง ทั้งสองชุมชนที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดในเขตเทศบาลเมือง และสิ่งที่เขากำลังขาดแคลนคืออาหารนะครับน้ำดื่มนี่นะฮะจำเป็นมากๆตอนนี้ขาดบางบ้านยังพอทำครัวได้ก็ขาดข้าวสาร
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ถ้าให้ข้าวกล่องเนี่ยชาวบ้านบอกมันทานมันต้องรีบทาน
ใช่ใช่มันเก็บไว้ไม่ได้
บูด
มันบูด
มันบูดหมดนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ชาวบ้านบอกปีนี้ท่วมหนักมากครับเมื่อก่อนเหรอแค่ตะตุ่ม รอบน้ำแล้วน้ำมันก็มาเร็วไปเร็วแต่รอบนี้ฮะโอ้โหพังหมดฮะเสื้อผ้าที่หลับที่นอนเหนื่อยใจแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะย้ายออกไปไหนนะฮะและอย่างที่สำคัญคือเน้นย้ำเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งที่อยากได้มากที่สุดนะครับ
นอกจากนี้ค่ะตลอดทั้งวันค่ะแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาคือหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะเข้าไปช่วยเหลือก็จะพบว่าชาวบ้านหลายหลังเลยบอกว่าอุ้ยบ้านเขาเนี่ยถูกตัดขาดนะจากโลกภายนอกเพราะว่าบางหลังเขาไม่มีเรือไงคะเขาก็ออกจากบ้านกันไม่ได้ส่วนที่พอจะออกมาได้ก็เจอปัญหาเหมือนกันออกมาแล้วออกมาทำอะไรข้าวสารอาหารแห้งอะไรจะไปรับมันก็ไม่มีน้ำดื่มก็ไม่มีทีนี้ทีมกู้ภัยฮุก31โคราชค่ะหนึ่งในจิตอาสาก็เข้าไปช่วยเหลือค่ะก็เอาพวกเรือยางผ่านเข้าไปในตัวอำเภอเมืองปัตตานีคือจุดนั้นน่ะระดับน้ำมันยังคงเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องนะคะบางจุดเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีโรยตัวลงจากสะพานแล้วก็ลอยคอค่ะเอาอาหารเอาน้ำดื่มไปให้กับชาวบ้านแทนค่ะ
นี่จริงๆคนไทยนี่น่ารักอย่างนึงนะปรับตัวได้ดีกับทุกสภาวะแวดล้อม
ใช่
นะครับแต่ก็ลำบากฮะที่ยะลานิดนึงคุณผู้ชมครับยะลาตอนนี้สลับน้ำลดลงนะครับแต่ ทางเทศบาลนครยะลาเนี่ยต้องเตือนรถยนต์งดใช้ถนนบนสันเขื่อนก่อนคุณผู้ชมลองดูถนนเส้นนี้
อ๋อ
เพราะว่าอะไรฮะมันเหมือนกับเป็นแนวกั้นน้ำระหว่างมวลน้ำจากแม่น้ำปัตตานีอ่ะมันเป็นกำแพงใช่ไหมทีนี้ไอ้ฝนตกไม่นานเนี่ยมันทำให้บริเวณนี้มันอุ้มน้ำดินเนี่ยฮะแล้วอาจจะพองตัวแล้วถ้ารถมีน้ำหนักเยอะสัญจรผ่านไปมาถ้าทรุดตัวได้เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับ
ค่ะ
ไปดูที่พัทลุงกันต่อเลยนะครับ
ที่พัทลุงเห็นบอกว่าฝนหยุดตกแล้วค่ะแต่ว่าพื้นที่5อำเภอของพัทลุงไม่ว่าจะเป็นควนขนุนอำเภอเมืองพัทลุงเขาชัยสนบางแก้วแล้วก็อำเภอปากพยูนน้ำยังสูงค่ะเนื่องจากว่าเขาไม่มีจุดระบายน้ำที่เป็นช่องทางธรรมชาติเลยอะค่ะแล้วก็มีถนนเลียบริมทะเลที่ไปขวางทางน้ำอีกมันก็เลยทำให้น้ำเนี่ยระบายสู่ทะเลค่อนข้างช้าตอนนี้รถเล็กอะสัญจรผ่านไปมาไม่ได้นะคะ รอบทะเลสาบนี่คือผ่านไม่ได้เลยแล้วจุดที่บางจุดเนี่ยน้ำสูงเกือบถึง1เมตรค่ะนั่นก็คือในพื้นที่ของตำบลเกาะนางคำเกาะหมากปากพยูนค่ะ
หาดใหญ่ก็แห้งหลายจุดแล้วนะครับทีนี้ไอ้ประเด็นดราม่าที่ตามมาเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้นอกจากเรื่องด็อกเตอร์แล้วเนี่ยเรื่องนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานคือมันมีภาพเปรียบเทียบออกมาในโซเชียลมีเดียเยอะ
ค่ะ
คือก็เข้าใจนะท่านไปทำงานที่เหนือเชียงใหม่เชียงรายมีภารกิจประชุมครม.สัญจร
ค่ะ
นะฮะแต่ เขียนอย่างนี้หนึ่งครอบครัวมีความสุขหลายครอบครัวกำลังลำบาก เอาภาพมาตัดกันแบบคอนทราสต์เลยคุณเอ
ใช
มัน่ช่างแตกต่างกันแบบนี้ถามว่านายกผิดไหมพาลูกไปเที่ยว ก็ไม่ผิด
แต่ไม่เคยเห็นนายกคนไหนเขาเอาลูกไปเที่ยวนะ อันนี้เขาพูดตามตรงแต่ถามว่าผิดไหม
<laughs> ไม่ไปเที่ยวช่วงจังหวะนี้ด้วยใช่ไหม
จังหวะนี้เอาโอเคมันอาจจะเป็นกำหนดการที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้าก่อนที่จะมีเหตุของอุทกภัยมันจำเป็นต้องไปก็เข้าใจได้
เนี่ยแหละฮะ
ค่ะ
แล้วไปจังหวะที่น้ำท่วมแบบนี้จึงแบบโอ้โหโดนกระหน่ำพอสมควร
ค่ะ
ตอนมีภาพไงป้อนขนมให้ลูกคนขวาทำไมไม่เลี้ยงอยู่บ้านไปเลยล่ะแบบนี้ก็มีนะ
ค่ะ
มีกระทั่งคนในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมถึงโพสต์หาน้ำท่วมเหนือไปผัดข้าว
อืม
น้ำท่วมใต้ไปอยู่ไหนผู้นำประเทศชาวบ้านเดือดร้อน
อืม แต่ตอนไปเหนือก็ไปช้าค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีดราม่าจุดไฟไม่จุดไฟอีกตอนนั้น
อะไรนั้นก็มีหมดอ่ะเป็นนายกคนของสังคมนะคนของประชาชน
ก็ เมื่อคืนก็ไปเดินตลาดเห็นช็อปเชิบอะไรกันเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละคอมเมนต์ไม่อยากอ่านนะ <laughs>
แต่ว่านายกบอกว่าจริงๆแล้วเดี๋ยววันจันทร์เขาจะมีการประชุมแล้วเนาะ
ล่าสุดนะฮะกำหนดการลงพื้นที่สงขลาและปัตตานี
ค่ะ
นะครับถูกกำหนดออกมาแล้วนะครับว่าจะไปวันศุกร์ที่ 6 ธันวาคมแต่วันจันทร์นี้จะไปประชุมสปช.ก็คือศูนย์ที่เขาดูแลเรื่องน้ำท่วม่
ใช่ ค่ะ ใช ก็ประชุมวันจันทร์ลงพื้นที่จริงๆวันศุกร์
นานไปนิดนึง
นานไปหน่อยแต่โอเคนายกไปนะคะ
ครับ